ในการวัดทุ่นนะครับ ปกติช่างนะครับ หรือว่าตัวผมเองนะครับ ผมก็จะใช้เป็นกาวเลอร์เนาะอันนี้สมมติว่าผมเป็นช่างทางบ้านก็แล้วกันเนาะผมก็จะพี่ช่างเองเนาะสมมติว่าเป็นพี่ช่างเองพี่ช่างไม่มีกาวเลอร์ใช้เนาะผมก็จะใช้เป็นมิเตอร์นะ มิเตอร์วัดนี่มิเตอร์วัดนี่นะครับ ก็จะวัดได้แต่ไม่ใช่วัดได้ทั้งทุ่นนะก็จะวัดได้แค่ตัวหน้าคอมนะครับ หน้าคอมตัวนี้นะครับ ก็ขั้นตอนแรกเลยเราก็ดูสภาพมันก่อนนะว่าก่อนที่เราจะวัดเนาะว่าสภาพมันดีไหม ถ้ามันไม่ดีเนาะเราก็ไม่ต้องเสียเวลาไปวัดเลย อย่างซี่ซี่คอมมิวตัวนี้หลุดออกอย่างเงี้ยหลุดออกสองซี่อย่างเงี้ยหรือว่ามีรอยไหม้อย่างเงี้ยนะก็ไม่ต้องวัดนะครับ ก็เป็นหน้าคอมตัวนี้เสียไปนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับว่าการใช้ มิเตอร์วัดซี่คอมมิวนี่จะวัดยังไงเนาะ ผมก็จะใช้มิเตอร์ตัวนี้นะแล้วก็มาปรับมาในโหมดตัวนี้นะก็จะมีรูปสัญลักษณ์ของ เสียงอยู่เนาะตัวนี้นะ ตัวนี้นะ แล้วเราก็มาแตะกันดูนะ มันก็จะมีเกิดเสียงขึ้นนะครับ แล้วเราก็มาจี้ที่หน้า หน้าคอมนะ หน้าตรงซี่คอมมิวนะครับแล้วก็ เนี่ยก็จะมีเสียงนะครับเราก็ไล่ ไปเรื่อยๆเลยนะทีละซี่ทีละซี่นะครับนี่นะครับก็คือเสียนะครับเนี่ย เนี่ย นี่นะครับคือสายไฟมันไม่วิ่งเข้าหากันแล้วนะ เนี่ยอันนี้ถ้ายังติดอยู่ก็แสดงว่ายังใช้งานได้นะเราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะ นี่นะครับ เราก็ไล่ไปเรื่อยๆเลย ถ้าตัวไหนติดก็แสดงว่ายังมีกระแสไฟเข้าอยู่นะ เนี่ยนะเราก็ใช้ไล่ไปเรื่อยๆนะครับทุกซี่นะครับ ทุกรุ่นนะครับก็จะใช้ การวัดแบบนี้นะครับ ถ้าเราไม่มีกาวเลอร์เนาะ สมมติว่าพี่ช่างวัดเสร็จไปแล้วนะ สมมติว่าพี่ช่างวัดเสร็จไปแล้ว พอพี่ช่างใส่ไปแล้วมันไม่หมุนอย่างเงี้ยพอมันอืดเหมือนเดิมเนี่ยก็ทำการเปลี่ยนได้เลยนะเพราะว่าตัวนี้มันเสียไปแล้ว ตัวนี้มันช็อตรอบไปแล้วนะครับตัวนี้ ครับใน ในการวัดทุ่นนะครับก็มีเพียงเท่านี้เนาะ ก็ผมขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับครับ